สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เจอกับช่องพัตตาพากินพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ คลิปนี้พัตตาก็จะ ไปเอาเล่มของน้องฟอเรานะคะ ที่ไปทำการ ต่อภาษีแล้วก็ตรวจสภาพไว้นะคะ ร้านก็อยู่ในซอยนะคะ ใกล้ๆไม่ไกล เดี๋ยววันนี้พัตตาจะเดินไปนะคะ ไปค่ะ ไปจ้าออกเดินทางกัน นี่ก็ภายในซอยนะคะ หมู่บ้านเด่นชัยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว ฝั่งที่พัตตาอยู่จะเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ นี่ก็ร้านบูช็อปอยู่ใกล้ๆบ้าน ร้านธงฟ้าราคาประหยัด ข้างในนี้ก็ เฟื่องฟ้า15บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ เราก็เดินเดินเดิน คลองหมื่นลาภ แพร่กษา นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นป้อม ตำรวจ วันนี้เราจะ walk นะคะเพื่อนๆ นี่ร้านขนมเค้ก อยากกินก็เดินมาตรงนี้แหละ บางครั้ง แล้วแต่ว่าอยากกิน แบบไหน ภาพและเสียงน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะคะ คลิปนี้ เพราะเราได้น้อง DJI Pocket 3 มา ภาพและเสียงน้องค่อนข้างดี ใกล้ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ อีกนิดเดียว อยู่ฝั่งนี้นะคะ สำหรับที่ที่เรามาต่อภาษีไว้ เขาเรียกอะไรตลอเหรอ ต่อตลอดแต่ก็จำชื่อไม่ได้ ตรวจสภาพต่อทะเบียน ขอให้มัน นี่ฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่เลยตรอ ตรวจสภาพพรบต่อภาษีรถยนต์ นี่นะคะร้านที่เรา พาน้องฟอมาต่อทะเบียนไว้ เดี๋ยวเราก็จะไปรับเล่มตรงนี้ ต่อพรบ ต่อภาษีตรวจสภาพ ถึงแล้ว เรียบร้อย เล่มน้องฟอเรากลับบ้านได้ ต่อภาษี ตรวจสภาพเรียบร้อยนะคะ ทุกๆปี เราจะต้องต่อน้อง ไปกลับบ้านได้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที กลับบ้านเฮา แล้วก็เดิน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  ช่วยโทรบอกเขาเฮ้ย มันรถเล็ก ที่เราเคยเหมาไป เที่ยวเลย ช่วยโทรบอกเขา ให้ที ว่าคนคนนี้ เดี๋ยวขากลับเราก็จะไปแวะตลาดนะคะเพื่อนๆ จะไปซื้ออะไรอะ ผักชี ไปทำหมกหัวปีเนื่องจากว่าเราเอา ได้หัวปีมาจากบ้านเจ้าคุณย่าที่ต่างจังหวัดเมื่อกี้นะ เราก็จะไปซื้อผักชีลาว เพิ่มเติมนิดหน่อย เพื่อที่จะไปทำหมกหัวปีใส่หมูเรามีหมูอยู่แล้ว ขาดผักชีลาว แล้วก็ อะไรอะใบแมงลัก นอกนั้นมีหมดแล้ว กลับไปแล้วก็จะไปจัดแจง จัดการทำ ไป อยากรัก อันนี้เฟื่องฟ้า10ตอนเช้า ถ้าวันไหนใส่บาตร ก็จะเดินมา ที่หมู่บ้านเฟื่องฟ้า10พระก็จะมารอรับบาตรตรงนี้ค่อนข้างเยอะ อยากรักไม่อยากเป็นชู้ ชอบร้องเพลง เวลาทำคลิป เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ก็งานนี้แหละ รถค่อนข้างเยอะนะซอยเนี่ย ยิ่งเวลาเลิกงาน เยอะมาก กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออาย กางเกงรีวาย อาการปวดขาก็เริ่มดีขึ้นแล้ว หลังจากที่เรานวดยามา สักระยะหนึ่ง รถเยอะมาก หน้าตลาด ติ้วดิว กางเกงรีวาย คือจีเย็นเนาะเห็นแล้วอยากหัวเราะ คือสีเย็นเนาะเห็นแล้วอยากหัวเราะ ว่าจะแวะซื้อผักชี จะจ่ายตังเขาอีท่าไหน พลุงพลังทั้งสองมือเลย โอ้เห็นเขาหิ้วไส้กรอกก็อยากกิน อยากกินก็อยากกินอยากกิน ไส้กรอก ย่างร้อนๆ คือสีเย็นเนาะเห็นแล้วอยากหัวเราะ ถึงแล้วนะคะซอยบ้านเราเอง เดี๋ยวคงต้องออกมาซื้อพริก
หมูย่างแจ่วเนื้อย่างไม้ละ10 บาทเลยจ้า
เขามีพริกอะไรอะวันนี้
หมูย่างแจ่วเนื้อย่างไม้ละ10 บาทเลยจ้า หมูย่างแจ่ว
เผ็ดสดมากพริกสดมาก
หมูย่างแจ่วเนื้อย่างไม้ละ10 บาทจ้า
เดี๋ ยวค่อยมา
หมูย่างแจ่วเนื้อย่างไม้ละ10 บาทเลยจ้า
คือสีเย็นเนาะเห็นแล้วอยากหัวเราะ ฮอดแล้วบ้านเรา โอ้โห ใบมะม่วงอาราอารา คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆลองทดสอบ Vlog กับน้อง DJI ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะว่าน้องใช้งานจริงน้องจะ เสียงดังฟังชัดไหมภาพคมชัดไหมนะคะ ก็น่าจะดีแหละหวังว่าเพื่อนๆคงจะพอใจกับภาพและเสียงนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวของพัตตาแล้วพัตตาก็ ปลื้มน้องมาก น้องเจ๋งน้องโอเคน้องใช้งานได้ดีนะคะ ไม่ว่าเรื่องภาพและเสียง คลิปนี้พัตตาขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า เท่ากับว่าคลิปนี้พัตตาลองทดสอบกับน้องเขาน้อง DJI Pocket 3แบบเต็มๆดูนะคะว่า ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ก็เดี๋ยวก็ดูก็ชมไปพร้อมๆกันนะคะว่า ภาพและเสียงเป็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกพัตตาหน่อยนะคะเพื่อนๆจะได้ แก้ไขนะคะเพราะว่า ปัญหาใหญ่เลยปัญหาเรื่องเสียงนะคะสำหรับการ ทำ YouTube ของคนที่ทำ YouTube ส่วนมากนะคะ จะมีปัญหาเรื่องเสียง เยอะมาก ก็เลยต้องได้จัดน้อง DJI มานะคะเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็เพื่อให้ปัญหาหลายๆอย่างมัน ทุเลาเบาบางลงนะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ ป้าตาหวังว่า จะได้การ ตอบรับ จากน้อง DJI นะคะ ในทางที่ดีขึ้นนะคะขอบคุณมาก ทุกกำลังใจนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย